ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่วง Mon Channel Knowledge นะครับผมวันนี้นะฮะม่อนมาที่ วัด ไอ้ไข่นะครับวัดเจดีย์นะครับนครศรีธรรมราชนะครับผมวันนี้นะฮะเดินทางมาเกือบ 1,000 กิโลเลยนะครับผมมาที่นี่ครับกับวัด เจดีย์นะครับนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในนะฮะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ที่ไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับผม นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นภายในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายใน ที่วัดเจดีย์นะครับนครศรีธรรมราชกันนะครับ ซึ่งใครๆหลายคนนะครับมาขอพรก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง นะครับ จัดไป ตอนนี้เรามาทำอะไรครับเนี่ย อันนี้
มาจุดประทัด
นี่เราก็อุ้ย
วันนี้เรามาที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เออ อ่า
วันนี้เราไหว้ข้างในเรียบร้อยแล้ว
อ่า
มาจุดประทัด
อ่า ถ้าเราไปไหว้ข้างในแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอาประทัดมาจุดนะฮะเพื่อที่จะบอกให้ไอ้ไข่ในสิ่งที่เราขอพรไอ้ไข่ไว้ให้ประสบความสำเร็จนะครับผมโอเค
เพื่อ ท้ายประทัดมันจะมีเลขเราจะเอาเลขในนี้
แล้วมันจะมีเลขด้วย
ไปเสี่ยงโชค
เราจะเอาเลขไปเสี่ยงโชคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
วันนี้เราให้เท่าไหร่ดีเราให้กี่
อันนี้บอกก่อนครับ 2,000 นัดฮะ
2,000 นัด
ใช่อันนี้ 2,000 นัดบอกก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีหนักกว่านี้ครับผมโอกาสหน้า
ค่ะ เราจะกลับมาใหม่อีกครั้ง
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้เราทำอะไรนะครับผม
รอคิวจุดประทัด
รอคิวจุดประทัดใช่ไหมฮะ โอ้ผู้คนหลายคน
ยาวมาก
นี่จะเป็นที่จุดประทัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปจุดประทัดกันเลยนะครับตรงนี้